ณ เวลา ตีห้ายี่สิบสองนาทีเราจะทำการลักลอบเข้าไปใน Lucky Ford แต่มีซอมบี้ตัวหนึ่ง อยู่ในนั้น ไม่ได้หรอก เฮ้ย อ้าวซอมบี้ตัวคืนซะงั้น เอยอือไม่ทันเว้ย อือต่อต่อต่อ อืมอืมไอซอมบี้หน้าหนัง ซอมบี้นอนหมดแล้วมั้งตีสี่ตีห้าเนี่ย อืม ทางเข้าไหนเนี่ย เอาทางตันซะงั้น เดี๋ยว นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย อืมพร้อมกับร้านอาหาร ของตกเพียบ อืมไม่มีอะไรแล้วเหรอ มีแค่เนี้ย ของสามอย่างครับทูน่า โอ้ยหิวแดกแม่ง แดกเออ นี่อะไรเนี่ย บอกว่าเจออีกแล้ว โอ้ยเจออีกแล้ว ไม่มีซอมบี้มั้ง ซอมบี้เรากันหมดแล้วล่ะ อ่า ถึงเวลาโจรอย่างเรา เข้าไปดูของ เฮ้ย police โอ้ police option ไม่ได้หรอก police option มีปืนไม่มี เล่นได้แล้วอืม ฉะนั้นมันต้องมีปืน อืม ปืนปืน ปืน มืดมืดมาก ปืนไม่มีปืนเหรอ นี่มัน โรงพักอะตำรวจอะปืนหายไหนหมด เอ้ย ปืนหายไหนหมด โอ้ย ไม่มีปืน อะไร เนี่ย police police เหรอเอาอะไรวะออฟฟิศ ไม่ใช่มันเถอะ ไว้ที่อื่นก็ได้ โอ้ มีถึงเวลาโดของ จะเลาะลอกเข้าไปในบ้านหลังนี้กัน อาชญากร ของหายไปหมด ในเซิร์ฟก็มีอยู่คนเดียวของหายไปหมด อ๋อมันหายไปไหน ใครเอาไปไม่มีของเลยอี เสียเวลาจริงเลย อืม อืม เข้าไปในบ้านปอย ที่นี่ต้องมีแหละ มีซอมบี้ ซอมบี้ตายง่ายขึ้นนะ หยิบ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  มา มองไม่เห็นเลย มืด เจอแล้วอาหารโด โด อ่า อ่ามีอีก อืม อ๋อของแถวนี้มีไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้ซอมบี้เนียนเลือดลดเลยอืม เนียน เนียน มาจากไหน เก่งมาจากไหน อี ตายเสีย เฮ้ยตายที่ ตายแล้ว ตายแล้วซอมบี้หลอย โอ้ยไปดีกว่า แหมนั่นไง รถคว่ำ มีได้บอกว่า แหม โอ้ยหนึ่งไฟแล้วแล้วก็ของเต็ม กินในนี่เอ้ยนี่ อืม เฮ้ย มันมืดทำไมมองไม่เห็น มองเห็นนะ โง่โง่ จวก ที่เงินมันนี่อ่าสี่หกมันนี่ ของเยอะเนี่ยของ แต่ไม่รู้เรื่องไม่เพิ่มเลย เฮ้ยสองตัวสองตัว นี่ตำรวจยัง มา ไอ้น้อง สองตัวบอกว่า โอ้ยเด้ เออเออ no <laughs> ตาย อืมคลิปนี้จบลาไปเท่านี้นะ